สวัสดีค่ะ เพื่อนพ้องน้องพี่นะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เสนอเมนู วุ้นกะทิสังขยาฟักทองค่ะ มาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะอันดับแรกนะคะ เรามานึ่งฟักทองก่อนนะคะ ซึ่งเราจะใช้เวลาในการนึ่งประมาณ ห้า นาทีค่ะค่ะ ฟักทองก็นึ่งประมาณ ห้า นาทีก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ใส่ตะแกรงเพื่อที่จะให้สะเด็ดน้ำรอนะคะ รอสำหรับที่จะไว้ผสมกับสังขยาค่ะ เรามาเริ่มผสมกะทินะคะ น้ำอีก สามร้อยกรัมนะคะ กะทิเจ็ดร้อยกรัม น้ำสามร้อยกรัม แล้วก็ผงวุ้นค่ะ ผงวุ้นเราก็ใช้ในซองนี้จะมี ยี่สิบห้ากรัมนะคะ จากนั้นก็คนให้ให้วุ้นดูดซับน้ำนะคะ ดูดซับน้ำให้เต็มที่นะคะ ก็เราจะพักไว้สักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะมาทำสังขยากันค่ะ โดยจะใช้มีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลปี๊บ หรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เกลือค่ะ เกลือสักหนึ่งช้อนชาก็พอนะคะ ไข่นะคะ ไข่สี่ฟองค่ะ จากนั้นเราก็เทลงไปในชามผสมเลยค่ะ จากนั้นเราก็นำใบเตย ใบเตย ห้าถึงหก ใบนะคะ แล้วก็มาขยี้ก่อนค่ะ ขยี้แล้วก็เอาไปคั้นกับส่วนผสมที่เราเอาไว้ในชามนะคะ เพื่อที่จะดับกลิ่นคาวของไข่ค่ะ จากนั้นเราก็ทำการคั้นส่วนผสมเลยค่ะ ค่ะเมื่อคั้นไข่น้ำตาลเกลือเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำมากรองค่ะ ค่ะจากนั้น เป็นส่วนของสังขยาที่เรากรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเราก็นำไปตั้งรอนะคะ ก่อนที่จะเอาส่วนผสมของ วุ้นกะทิลงไป ลงไปต้มนะคะ เราก็คนให้ ตัวผงวุ้นที่นอนก้นนะคะ มีการลอยขึ้นมาค่ะ จากนั้นก็นำขึ้นหม้อแล้วก็ตั้งไฟได้เลยค่ะ เราจะใช้ไฟ ปานกลางนะคะ ในการ ต้มผงวุ้นกะทินะคะ พยายามคนไปอย่าละมือนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ผงวุ้นตกตะกอนแล้วก็ไหม้อยู่ตรงก้นหม้อนะคะ ลักษณะการคนก็คือเราจะคนเป็นฟันปลาก็ได้นะคะ เพื่อที่จะ ไม่ให้ผงวุ้นเรานอนก้นแล้วจะเกิดการไหม้นะคะ หรือเราจะคนในลักษณะ วนนะคะห้ามสวนทางกันนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ สังเกตว่า ผงวุ้นน่าจะละลายดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ เทสังขยาลงไปเลยนะคะ ช่วงที่กำลังเดือดค่ะ และเราพยายามคนเร็วๆเลยนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ สังขยาเป็นก้อนนะคะ ค่ะ จากนั้นคนไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้ สังขยาสุกนะคะ คนไปอีกสักพักนึงค่ะ เมื่อเห็นว่าสังขยาสุกดีแล้วก็ เทฟักทองลงไปเลยนะคะ หรือจะเทฟักทองลงไปตอนที่เทใส่ถาดก็ได้ค่ะ จะเทฟักทองลงไม่หมดนะคะ จะเอาไว้ตกแต่งหน้า ของวุ้นสังขยาฟักทองนิดนึงค่ะ เก็บไว้ ไว้แต่งหน้านิดนึง ค่ะ เทใส่ถาดได้เลยค่ะ ค่ะ จากนั้นก็ เกลี่ยนะคะ เกลี่ยให้หน้า ของ วุ้นเรียบๆค่ะ แล้วก็ฟักทองที่เหลือที่เราที่เหลือเพื่อที่จะตกแต่งหน้า เอาแปะไว้ด้านบนเลยค่ะ เพื่อความสวยงาม ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็รอให้วุ้นอยู่ตัวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะ และแล้ว วุ้นสังขยาก็ได้แล้วนะคะ เซตตัวแล้วค่ะ เรามาตัดกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับคนที่จะนำไปสร้างรายได้นะคะ สามารถ ตัดได้ ยี่สิบห้า ชิ้นนะคะ แต่ที่พี่เอวาตัดนี่คือ ตัดไว้กิน กับคนในครอบครัวนะคะ ก็เลยชิ้นใหญ่ไปหน่อยค่ะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ ตัดไม่ค่อยตรงด้วยค่ะ สำหรับท่านไหนที่อยากจะนำไปทำเป็นสร้างรายได้นะคะก็สามารถใช้ไม้บรรทัดในการขีดได้นะคะเพื่อที่จะให้ชิ้นของขนมตรงกันและก็สวยงามค่ะ ท้ายคลิปนะคะพี่เอวาก็จะมีการคำนวณการตั้งราคาขนม ไว้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะเพื่อที่ท่านผู้ชมท่านไหนที่จะนำไปสร้างรายได้ก็สามารถคำนวณหาราคาขนมตั้งราคาขนมของเราได้ค่ะ เมนูง่ายๆสร้างรายได้กับพี่เอวา สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พี่เอวาด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ